ได้เอาวิ่ง
เอ่อเอาไอศครีมสองค่ะ ไอศครีมสองเอาข้าวผัดหนึ่ง อ่า
ข้าวผัดหนึ่ง ไอติมหนึ่ง
สองสองไอติมสอง
ไอติมสอง
ข้าวผัดหนึ่งไอติมสอง แล้วก็น้ำสองขวดค่ะ
สองขวด
โอเค
พี่มันกินแมลงเยอะเยอะ มารีบปวดฟัน กินขนมแบบนี้ไม่ได้
แม่ค้าป้าป้าป้าสั่งของ ได้หรือยังคะไอศครีมสองชิ้นสองสองอันค่ะ
แบบนี้ไม่ต้องไม่กินลูกอมนะฟันผุ
อ๋อเหรอคะ โอเคค่ะ เอาเบอร์เกอร์สองชิ้นค่ะ
แล้วแป๊บนึงเมื่อเขาทำงานแล้วแมงของออนเจออยู่แล้วเมื่อเขาจะเลือก
เบอร์เกอร์สองชิ้นค่ะ
แล้วก็สองชิ้น
แล้วก็ไอศครีมสองอันค่ะ
เอาต้องเลือกตัวอันอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่อะเดี๋ยวฟันจะผุไง
อ๋อไอศครีมกินมากไม่ดีเหรอคะ
ใช่มันจะฟันผุมันจะโอ๊ยปวดฟันจังเลย
โอเคนั้นไอศครีมไม่เอาแล้วค่ะ เอาข้าวผัดดีกว่าข้าวผัดข้าวผัดกล่องหนึ่ง
กินแล้ว กินกินลูกอมได้นะกินกินไอติมไม่ได้นะ
แปรงกินแล้วแปรงฟันได้ไหมคะ
ได้เนี่ยมันจะออกมาเยอะเลย
อ๋อเชื้อโรคมันจะออกมาใช่ไหม
เนี่ยนี่แปรงฟัน
โอเคโอเค
แล้วเขามีแปรงฟันมาให้ด้วย
อันนี้พิมพ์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 งานเหรอคะ
มันเขามีเอฟมาแปรงฟันด้วย
โอเคค่ะ โอเค
แล้วเขาจะแปรงฟันอันนี้ของปาแคตตี้
โอเค แม่ค้าทำอะไรกดโน้ตบุ๊กเหรอ
แม่ทำงานมานะ
อ๋อทำงานโอเค
แล้วก็สองชิ้น
อ่าเบอร์เกอร์สองชิ้นค่ะ
น้ำสองชิ้น
อ่าน้ำสองขวดค่ะ
นมเปรี้ยว
อ่านมเปรี้ยวด้วยก็ได้ค่ะ
ไมโล
เอาไมโลด้วยค่ะ
แล้วก็น้ำแคตตี้
เอาน้ำคิตตี้ได้ค่ะ
แล้วก็มีขวด
กี่บาทคะ
โอลาฟ
คิดเงินด้วยค่ะคิดเงินด้วยค่ะกี่บาทคะ
อันนี้หนึ่งสองอันนี้แบบที่มันกิน ง่ายๆแม่ป้าจับไปเดียวจะร้องแล้ว
กี่บาทคะ โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวป้าจ่ายเงินกันนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะนี่ค่ะ โอเค ได้หรือยังคะของได้หรือยัง โอเค
เดี๋ยวมาคะเอาตัวมาให้นะ
โอเคค่ะ
แป๊บนึงนะ
มีอะไรบ้างคะ
มีของเล่นให้บีบีเอาลีแล้วก็มีอะไรด้วย
ไหน
นี่ไง
อ่าป้าป้าซื้อได้ไหม
นะอืมของมันค้าไง
อ๋อแม่ค้าเหรอ แม่ป้าอยากได้อ่ะ
อ่า เอาแล้วของคนได้อะ
ฮะ
เอาแล้วไม่ได้ยังก็เริ่มมันจับผมผมนะเดี๋ยวบีบีอลิฟจะรอหานมไม่ได้เมื่อเขามีนมหมดตรงนี้นะอ๋อบีบีอลิฟมันได้ไปจะปล่อยแบบนี้ไม่ได้อลิฟต้องตกแบบนี้เลย
เหรอ
ปล่อยไม่ได้ป้า
เหรอ
ป้าจอยแล้วป้าป้าจับไอบีอลิฟไม่ได้แล้ว
เหรอ
เรายังต่ออยู่นะยังจับอันนี้ไไม่ได้
เหรอ
เราจะเอาบีบี้อลีฟเนี่ย
อ่าอ่า
มันจะเลอะแบบนี้เนี่ยเราจะตาเรามองเห็นเราแต่ตาจะบอดแบบนี้พี่เราจับไม่ได้บอกก็จับไม่ได้
เหรอแล้วต้องทำยังไงคะ
เอานมให้น้องเดี๋ยวจะอาบน้ำไม่ได้ ต้องมีชุดอาบน้ำ
โอเค อาบน้ำให้น้องยัง อาบน้ำให้น้องโอเค
มีชุดของเด็กด้วย
อ่าอ่ายังไงต่อ
ต้องไปแต่งชุดผ้าแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
ชุดผ้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีนี่ แล้วก็มีที่อันนี้โต๊ะกินอาหารแล้วไปเปลี่ยนรีบนอนนอน พ่อบ้านเอา
อืม
แต่งเสื้อผ้าแล้วก็นอนแบบน้อง
อืม
แล้วก็ จับตูดตบตูด
เอาตบตูดทำไมอ่ะ
ตบตูดนะแล้วก็เอามานอน
จะ เราจะได้นอนเหรอ อ่าร้องใหม่ อ๋อ
กลับมากลับมาที่แล้ว
เป็นไร
แล้วมันตกมันก็เลยจับไป
อ่ะ อะไรที่ไหนตก
แล้วมันตกแบบนี้เออว้า ว้าว้า
โอ้โหโอ้โห
ว้าว้า
โอ้โห
ว้าว้า
เป็นอะไรเป็นอะไร พายุเหรอ พายุมาเหรอ
ไม่ใช่ ไอ้ชักก็มันโตมันก็
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรเป็นอะไร อยู่ในเรือเหรอ
มีดาวกวดตกน้ำ
โอ้เอายังไงยังไงโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห acting โอ้โหโอ้โห พอยัง
ไม่งั้น ไอ้อาบาไม่จะมาแล้ว
อ้าว